นี่คือ Exclusive Cristiano Ronaldo I still love Man United Rio Ferdinand บุกไปหา Cristiano Ronaldo ถึงโปรตุเกส และนี่คือบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งที่โรนัลโดเผย ว่าทัศนคติของเอริกเทนฮากไม่เหมาะกับการทำแมนยูริโอเฟอร์ดินานด์เริ่มถาม นายคิดยังไงกับแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ ย้อนกลับไปตอนที่นายกลับมาอยู่ยูไนเต็ดรอบที่ 2 เรายังโทรคุยกันอยู่เลยเนาะ ก่อนที่นายจะบินมาเซ็นสัญญาในช่วงการทำเจรจา และสุดท้ายก็จบลงตรงที่นายได้เซ็นสัญญากับยูไนเต็ด ในตอนแรกฉันเชื่อว่ามันต้องเป็นอะไรที่ดีมากๆแน่ๆ เพราะตอนที่เราคุยกันนายดูจะ happy มากๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เห็นได้ว่ามันไม่ได้หอมหวานนะโรนัลโดตอบกลับไป เอาจริงๆไหม สิ่งที่ผมพูดในตอนนั้นมันจะเป็นจริงหรือไม่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย ผมแค่พูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูด แต่เชื่อเถอะทุกสิ่งที่ผมพูดออกไปโดยสัตย์จริง คือสิ่งที่ผมหวังดีกับสโมสรเพื่อให้แมนยูไนเต็ดนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และแน่นอนว่าผมรักสโมสรแห่งนี้ นายก็รู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่จะลืมกำพืชลืมสโมสรเก่าของตัวเอง วันก่อนเห็นโค้ชของแมนยูไนเต็ดออกมาพูดว่าทีมยังไม่สามารถขึ้นไประดับที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือ UCL ได้ ผมคิดว่าเราไม่สามารถพูดแบบนั้นออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นโค้ชของแมนยูไนเต็ดเราจะไม่พูดอย่างนั้นเพราะมันดูเหมือนกับเราไม่คิดจะสู้เพื่อแชมป์ใดๆเลย บางทีถ้าจะพูดก็แค่พูดในใจก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่พูดมันออกมา และเฟอร์ดินานด์ก็ออกความเห็นว่า บางทีมันอาจจะเป็นที่ยุคสมัยเราด้วยไหม เราอาจจะยึดธรรมเนียมนั้น แต่บางทีธรรมเนียมตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน เราจำเป็นจะต้อง reset ธรรมเนียมต่างๆใหม่ เพราะว่ามาตรฐานต่างๆ มันลดลงมามาก ความคาดหวังก็เช่นกัน โรนัลโดรีบตอบกลับไป ใช่เลยนั่นแหละอย่างที่ผมว่าเลยสโมสรนี้ต้องใช้เวลาในการสร้างทีมใหม่ เพราะว่ายูไนเต็ดยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก แต่พวกเขาจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ซึ่งพวกเขาก็ตระหนักถึงจุดนี้นะ เพราะมันคือวิธีเดียว เราก็เลยเห็นว่าพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของสโมสร ผู้อำนวยการฟุตบอล โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ รวมไปถึงเจ้าของทีมด้วย ฉันคิดว่าถ้าหากเอริกเทนฮากเปิดใจรับฟังรุดฟานนิสเตลรอย บางทีรุดก็อาจจะช่วยเหลือเขาได้มาก เพราะเขารู้จักสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดี และสโมสรก็ควรรับฟังความเห็นจากผู้เล่นอย่างแกรี่เนวิล พอลสโค ริโอเฟอร์ดินานด์ รอยคีน และแน่นอนเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน คุณจะไม่มีวันสร้างสโมสรขึ้นมาใหม่ได้ โดยปราศจากคนที่รู้จักสโมสรนี้เป็นอย่างดี คนที่เข้าใจฟุตบอล 99%คือคนที่อยู่ในห้องแต่งตัว คนที่เป็นนักเตะ คนที่เคยเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก โรนัลโดได้พูดเสริม ผมจำได้ว่าตอนที่ผมอายุ 18 ปี ตอนที่อยู่กับแมนยูไนเต็ด ผมเห็นตัวอย่างที่ดี เช่นแกรี่เนวิล นาย กิกส์ และรอยคีน ผมพยายามสังเกตทุกอย่างและนำเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกคุณแต่ละคนมาใช้ในแบบของผมเอง แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันนักเตะดาวรุ่งทั้งหลายต่างไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว และสุดท้ายคริสเตียโน โรนัลโดได้พูดทิ้งท้ายว่า ผมขอย้ำอีกครั้ง ผมยังรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมขอให้พวกเขาโชคดี ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทสัมภาษณ์นี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกัน